สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าครับ มื้อนี้เข้าฉากแต่เช้าเลย ก่อน ฉากยังไง ฮะ ฉากยังมื้อนี้แต่เช้า
ลักไก่
ลักไก่ต้องมีหยัง
ฮะ
มันต้องบิวก่อนนี่ พอดี พอดี
นี่เรา กินแต่เช้าแล้วไปเอาป๋องมาเปิด
ครับ
นี่กระป๋อง
รู้ ผมเป็นคนเก็บ เดี๋ยวผมไปเอามาให้
ใช้สายตาซะด้วย
ผู้ฮ้ายควรหนี ผู้ดีควรใส่ แล้วผู้ฮ้ายตัวน่ะ ผู้ฮ้ายเด้อน่ะ อยู่ไสควรก็นำไป คนผู้ฮ้ายเนาะ ธิดาลาวคนผู้ฮ้าย ควรตรวจตรวจ หนูไม่อยากให้มันอันนี้ไหม บรรยากาศตอนเช้าๆ ครับ ที่นอนนาคาเฟ่มหาสารคามเฮา มื้อนี้ก็หนาวครับ แต่ว่าก็บ่หนาวปานใดดอก มื้อนี้แดดออกแต่เช้าอยู่นะครับ ปกติแล้วก็สิ 15 16 องศามื้อนี้
ไม้กระทา จะมาฟ้อนไม้กระทา
ฟ้อนแก้หนาวนะครับ ตอนนี้บ้านเราอยู่ที่ประมาณ 16 17 องศา จนได้ผิงไฟแล้วพี่น้อง คันฟืนเบิดก็สิได้เผาธิดาน่ะ เฮ็ดฟืนเอา อุ่นย้อนบ่บูดูกหน่อยๆ นี่ <laughs> หยอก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 ซื่อๆ หยอกเฉยๆ หรอก
สิมาฟ้องหนูได้จังได๋ ขนาดผีปอบมันบ่กล้ามาใกล้หนูล่ะ
แม่นแหล้ว หนูเป็นตาย้านกว่าผีปอบ
บ่แม่น
มันเป็นจั่งซั้น
หนูอันมีแต่กระดูก กัดไปก็บ่มีเสียง
อ๋อ
ตุ้ยคือสิเปลี่ยนบ่
ถ้ายักษ์มา ถ้าแม่นยักษ์มาเอานี่ จับธิดาเข้าไป กำลังสิอันยัดใส่ปาก กัดฟึบแล้วมันเข้าหม่องแข้วโกนพอดี วับ ธิดาบ่เป็นหยัง หม่นออกมาคือเก่า
ถ้าว่าผีปอบก็บ่กล้ามาใกล้สิ
นั่นย้อนว่าผู้น้อยโพด
ผู้น้อยโพด
สิพี่ หนูเชื่อผีปอบไม่กล้ามาใกล้สิพี่
ทำไมอ่ะ
หนังมันเหนียว
<laughs>
หนังมันหยาบ
ป๊าด ตบปากตัวเองตามอายุ ปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สาม สี่
นั่นปากคนนะ
อันนี้เขาจะตบปากตัวเองตามอายุ หนึ่ง อายุ 1 ขวบ
1 ขวบ
อายุ 1 ขวบวะ
สมองเหรอ
เอ้ย ไปหาว่า มันอย่าไปอย่างนั้น ควันไฟมันจะทุ่มหัว
ได้ขยายไหม มันปลิวไปทางนี้เลยล่ะ ควันไฟ
ผู้ฮ้ายควัน ผู้ฮ้ายควันหนี ผู้ดีควันใส่
มันสิปลิวใส่ไผ
มันก็ปลิวใส่คนผู้ฮ้ายแหละเนาะ
ไป
ปลิวใส่หนูดิเนี่ย
ผู้ฮ้ายควันหนีตัว ผู้ดีควันใส่ ไปแม่
น่ะ มันก็นำแต่คนผู้ฮ้ายแหละ ควันก็ได้
มาหนูจะฟ้อนไม้นกกระทา4 5 6 7 8
เอา
โอ้ยเขาบ่ได้เอิ้นมาทอน
4 5
ไม่
ไม้นกกระทาเอา
6 7 8
<laughs> อิหยังก็
เลย แดงเอ้ย
ฮะ
ไม่นกกระทา
มื้อแลงกินยังมื้อแลงเฮา
ไม้นกกระทา
เดี๋ยวคุณแม่
ฮะ
มื้อแลงกินอะไรเมื่อวานนี้วันเกิด
มาเกิดน้องปาย
วันนี้วันเลี้ยงส่ง
มื้อนี้มาเลี้ยงส่งอ้าว
หาแต่แนว หาแต่แนวได้นั่น
อาตอนนี้กิน
หาแต่แนวกิน
สั่ง พ่อรอเลยพ่อรอเขาลงก้อน
พอรอเขาลงโอ้ก็รอหลายโพดได้
เดี๋ยว เขารอเขาลงคอกันนะเอาไปจากหัวเนาะ
สิพี่รู้ไหมหนูเคยแข่งกีฬามา
แข่งกีฬาอะไร
เอิ้นว่านกกระทาลูกไม้กระทา
เอาเย็นรุ่นมาใหม่นกกระทาเนาะ
ไม้กระทา
ไม้คทาไม่ใช่ไม้นกกระทาโอ้ย
ดำมันเยอะ คนที่ถือไม้ดำมันเป็นดำมันเยอะเขาที่ถือไม้กระทา
เอาหนูเคยแข่งกีฬาอะไร
แตกตึงเห็นไหมมาเห็นไหมยายเบิ่ง
หนูเคยแข่งกีฬาอะไร
มาเห็นไหม
ถึงวัดเมื่อซ่อม
แตกตึงตะแลกแตกตึงแตกตึงแตกตึงเอาหนูน่ะเป็น
อ่ะ อ่ะอันนี้ เอาเย็นรุ่นจะได้แตกตึงอยู่นู้นตัว
เอาตะกี้ยายก็เลยเล่นน้ำมูยายเป็นผู้ตีของให้เขาตีนั่นให้เขาซื้อ
เอาลองเบิ่งยายรุ่นแต่กองถึงจังหวะอยู่บ่ล่ะ
แตกตะแลกแตกชิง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  ย้อนก็ย้อนโพด
เอาตามจังหวะก่อนแม่
แต่ละแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงแต่ละแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงแต่ละแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึง
ควันโพด ควัน ใจครับเอา วันไปเป็น
ตึงตึง ตึงตึง
อีคนนี้
ตึงตึงตึงตีลังกา
อันนี้เขาเป็นทาลิงแล้ว บ่แม่นอันนั้นแล้วบ่แม่นดำมันเยอะแล้ว
เอาไหม
เอาใช่ว่าเคยแข่งกีฬาแข่งกีฬาหยังก็เดี๋ยว
แต่เล็กแตกตึงอะละ
อหย่างเขาบ่เป็นแข่งกีฬาอันนั้นเขาเดินพาเหรด
เป็นดำมันเยอะน้ำเขาบ่ล่ะ พี่ด้า
คะ
ได้เป็นดำมันเยอะน้ำเขาบ่
บอค่ะ
เป็นหยังเขาอ่ะ
แต่เป็นตาดำหมาเยอะแล้วรุ่นนี้
สิเป็นคนถือป้าย
เออ
โอ้ยผู้น้อยปานนี้ถือป้ายขึ้นอยู่บ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย
ป้ายบ่พอล่มบ่
สิพิงหาว่านี่
เอ้า
มามาหนึ่งสองสาม
แต่ละ
แตกตึงแตกตึงแตกแตก
แตกตึงแตกตึง แตกตึงแตกตึงแตกตึงแต่ละแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงแต่ละแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงโอ้ยมาเฮ็ดคือหงอคงแต่บานนี่
เจ๊มาตึง
ฮะ
โอ้ย
มาเฮ็ดคือหงอคงหมุนกระบองแท้
หัวข้องหัวชิ้นยังอีก
มึงรู้จักหงอคงบ่นี่
ลิงนะบอก
ชุนหงอคง
พ่อดาวโรงเรียนดีบ่ได้ถือได้ไหมกระทะเนี่ย
เออ
เป็นยังคะ
คันคนบ่ผู้งามเขาบ่ให้ถือเด้
เอาก็ทั้งสวยทั้งเส้นพอแล้วเนาะ
เอาหนูก็สวย
สวยก็ได้ใส่เส้นทั้งสวยทั้งเส้นต้องครบเครื่องนะ
หนูน่ะสวยอยู่ ตื่นน่ะสวย
โอ้ยออกทีพี่ออกนะหนูจะไปแล้วนะ
อืม อุ๊ยอุ๊ย
แตกตึงแตกตึงแตกตึงแตกแตกแตกตึงแตกแตกตึง เอาจะแขวนขึ้นสูงไอ้นั่นแล้วก็มันตกมาตามหัวนะ
อืม อืม
เกิดอีหยังขึ้นพี่น้องยายรุ่นเฮ็ดแก้วแตก
เขาเอิ้นว่าเป็นบทเรียน เดี๋ยวหนูมา ไม่ใช่แค่หนูเคยแข่งกีฬาอย่างนี้อย่างเดียวนะ
ปาดขาถึงอยู่บ่เดี๋ยว
โอ้ยหาว่าแต่รถ รถก็เคยแข่งมาแล้ว
ปาด
ไปแข่งกับพี่มังกร
เอาไปเบิ่ง
สู้ตัว ไปเปลี่ยนคันก่อน
มันเป็นตาขาถึงบ่ขาเหียน
โอ้ยขับมานาน เดี๋ยวว่าบาปกันเด้อ
อืม
ชีวิตห่างๆของบัก อย่าสู้ทางนั้นน้อง ใจอาย
ขอโทษขี่ได้อีดีตัวนี้
เดี๋ยวอีนี่ก็ต้องขี่ไป
ปาดบ่ธรรมดาตัวนี้
ถ้าถือสูงที่เขาที่รถ
เอารักแท้
ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้องเอ้ย พูดอะ เอาไปไกลแท้ อย่าไปขี่ลงน้ำเด้อ คือเก่งแท้วะ ขี่ได้เฉยอ่ะ
เขาก็เคยขับ
ขี่ได้อีหลี
ธรรมดา
บ่ธรรมดา
ปวดหนูนำ
โอเค
หยุด
โอ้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  ตื่นมาแต่เช้าก็มาหาขี่จักรยานเล่น น้องธิดาลาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ อู้ โอเค